รองเท้าที่พาเราไปได้ไกล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยงาม หรือราคาแพง แต่คือรองเท้าที่เราใส่แล้วพอดี หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่สามสิบห้าครับ สวยๆยามเช้าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จแจวเรือครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจเลยครับ เก่าๆเลยครับรายการที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองฮิครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ น่าจะเป็นเหรียญลงยาครับรายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณน่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณตากบครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพญาครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ พญาครุฑมหาอำนาจครับ หลวงพ่อเสงครับรายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาครับ สองห้าห้าห้าครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ ผิวไฟยังอยู่เลยครับ รายการที่หกครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทบครับ หุ้มทองแดงเก่าครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณสมเด็จโตครับ ปีสองพันห้าร้อยครับ เนื้อโลหะครับ ออกเนื้อนวะเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ พระครูยานวิราชแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐครับหลังยันครับ รายการที่สิบครับเป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วครับ ปิดตาพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อหลิง วัดโคกพระเจริญราชบุรีครับหลังยันห้าครับ เหรียญเก่าครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับใต้ฐานตอกโค้ดครับ ชอช้างยันนะครับ ออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ หลวงพ่อเงินหูกลางครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปิดตาเม็ดกระบอกครับ น่าจะเป็นหลวงปู่จีนครับ ปิดตาคุกลัก ปิดทองครับ พิมพ์แข้งหมอนครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญ ธรรมวิตกโกครับเหรียญเจ้าคุณนอครับ ด้านหลังเป็นพญาครุฑครับ หลังยัน เหรียญเจ้าคุณนรรัตน์ครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งห้าครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระปุหนังครับ น่าจะเป็นพระกุครับเนื้อชินครับ เนื้อชินเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานต่อโค้ดชอช้างครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อมันๆเลยครับเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับหลังกระดานครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานครับ วัดบางนมโคครับ พิมพ์ทรงไก่ครับ ทรงไก่หางพวงครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตามหมึกครับรูประฆังครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ น่าจะเป็นแหนบรอห้าครับหลังยัน หลังยันห้าครับ สวยๆเลยครับ แหนบล็อกเก็ตรอห้าครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ หลังพระพุทธชินราชครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับ เหรียญอาร์มหลวงพ่อโอภาสีครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนครับ ธรรมลักขิโตครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนครับปีสองพันห้าร้อยห้าครับหลังยันครับ รายการที่สามสิบสามครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าแก่ครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญ พระครูวิริยกิติครับหลวงปู่โต๊ะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับ หลังยันดวงครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ธนบุรีครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับหน้าอาปาเช่ครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าแก่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระพุทธชินราชเนื้อดินครับ หลังรูปหัวใจครับมียันด้วยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระเนื้อดินครับพระเจ้าห้าพระองค์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระแม่ย่าครับน่าจะเป็นสายเหนือครับ พระกุหลังลายผ้าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระปางลีลาครับ เอวองค์อ่อนอ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับหลังลายผ้าครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับเนื้อชินครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ปางลีลาครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ พิเศษครับ พิเศษสวยๆเลยครับ ราคาพิเศษครับ มาดูรายการที่หนึ่งเลยครับ ใส่ไข่ห้าฟองครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเต่างาแกะเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เต่างาแกะเก่าครับ รายการที่สามครับเป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษครับ ด้านหลังเป็นยันครับ ปีหนึ่งเจ็ดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ คมๆเลยครับ รายการที่ห้าก็เป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระศิวลีเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆนวลนวลแน่นๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับหลังยันครับ สองสี่หกเก้าครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ กรอบเดิมจากวัดเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สิบครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งครับก้นถ้วยครับ พระกิ่งรอห้าครับต่อโค้ดด้วยครับ เนื้อออกนวะโลหะเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อว่าน กากยายักษ์ครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมครับ สองพันห้าร้อยสิบหกครับหลังพัดยศครับ รายการที่สิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ มีช่อเลยครับ ดึงออกมาจากช่อครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนโตครับ เนื้อออกนวะโลหะเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระกิ่งครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินครับ ปิดตาเนื้อชินเก่าครับออกเนื้อชินเงินเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นครับ ด้านหลังเป็นหน้าเสือครับ หน้าเสือมหาอำนาจครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ จังหวัดนครปฐมครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ จังหวัดสมุทรสาครครับ หลังยันตะก้อครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าลิงครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับ จังหวัดพิจิตรครับ หลังเรียบครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเตครับ หลังนางกวักครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ กิ่งองค์ปฐมครับ น่าจะจังหวัดนครปฐมครับ พระปฐมเจดีย์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญ หลังยันครับเหรียญเก่าครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดครับ วัดทุ่งศรีเมืองครับจังหวัด น่าจะเป็นสายอีสานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ